จังหวัดสุรินทร์ครับ มวยเริ่มชก 18 นาฬิกาครับที่รัตนบุรีนะวันที่ 3 นะครับ บนเวทีในยกที่ 2 นะ แดงนี่โอ้โห เจอแล้วครับของฝากจากเมืองบั้งไฟนะฮะ เมืองบั้งไฟโก้นะ โอ้ แข้งมาพอได้ครับ แต่เข่าในครับ เพชรบ้านดอนนะดาวดังจากสายของศึกเกียรติเพชรของโปรโมเตอร์ชุนนะฮะ วันนี้เจอกระด้านของทีมงานของเพชรยินดีอ้าวโอ้โห อย่างนี้เนี่ยกันโดต้องนับแล้วครับ กรรมการกิติศักดิ์ศรีแก้วครับ จับ นับไปถึง8สู้ต่อครับ โอ้กระโดดเข้าร้อยอ้าวสองชั้นเลยครับเพชรบ้านดอนเสียบ นี่ครับซ้ายของเพชรบ้านดอนนะ ต่อยลำตัว โอ้หมัดคืนนะหมัดขวาครับ เสียบด้วยซ้ายเข้าขวาตามเสียบมาขวาอีก โอ้มันต้อง ได้คนละนับนี่สนุกนะครับท่านผู้ชมนะ มีการคว้าดูเดือดครับมวยคู่นี้นะ กระโดดขึ้นแข้งขึ้นเข่าครับ เพชรน้ำหนึ่ง จากบัวเชษหยุดแม่ครับเบรกได้หัวใจหล่อมากครับเพชรน้ำหนึ่ง นี่ครับดาวดังในสายของเพชรยินดีนะเอาเริ่มได้ใจแล้วครับ โดนบ้างครับเพชรบ้านดอน ตีคืนครับอ้าวตีเจ็บๆกันครับของเพชรน้ำหนึ่งนะ ดีกรีรองแชมเปี้ยน ดีกรีรองแชมเปี้ยน มวยรอบเพชรยินดีอีสานนะครับ เริ่มตีได้ครับเริ่มตีได้ครับทางด้านของเพชรน้ำหนึ่ง อย่าหมดนะครับ เพชรตัดเพชรกับคู่นี้ครับแดงนี่เพชรน้ำหนึ่งน้ำเงินนี่เพชรบ้านดอน แดงนี่จากบัวเชษฐ์สุรินทร์ครับน้ำเงินนี่จาก มหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะ อ้าวอาสิตามอยู่หรือเปล่าอ้าวโดนมั่งแล้ว โดนมั่งแล้วครับเพชรบ้านดอนครับ โดนมั่งแล้วครับ ใส่เข้าไปครับซ้ายขวาเสียบซ้ายครับเพชรน้ำหนึ่งซ้ายอีกเพชรหนึ่งอ้าว ชุดนี้เหมาครับ แต่ตัวเองนี่เสียนับตอนต้นยกนะปลายเริ่มดีขึ้นนะเอาหมัดขวา โดนเข่าคืนเราเสียบไปเสียบคืน เสียบเข้าไป ใส่กันเข้าไปครับ ไม่ต้องหยุดน้องครับไม่ต้องหยุด อ้าวก่อนแยกครับ กรรมการกิติศักดิ์ศรีแก้วกระบวนมีสับมือให้ชกยก3เริ่มครับ ยกที่2ช่วงปลายยกในโดนนับ8นะทางด้านของเพชรน้ำหนึ่งนะ พอช่วงกลางยกขึ้นมาในช่วงปลายขึ้นมาเนี่ย บรรยากาศเริ่มดีขึ้นแล้วครับ มาดูว่าโอ้โดนต่อยลำตัวนะครับ โอ้หมัด แข้งซ้ายนะครับ ซ้ายหน้าชวนเล่นในครับตอนนั้นของเพชรน้ำหนึ่ง แทงแล้วคาไว้สวนคืนครับหมัดมา เสียบเข้าไปครับ เสียบเข่าขวาครับเพชรวันดอน แม่รับไม่ประทะด้วยครับตรงนอกข้างครับคอย ออกแข้งซ้ายครับสกัดการบุกของเพชรน้ำหนึ่ง เข้ามาไม่ให้เพชรบ้านดอนแล้วได้พลิ้วแล้วครับทางด้านของเพชรน้ำหนึ่งนะเข้าไปในกดแขนไล่ขาไว้เลยนะ แต่ก็ยังตีไม่ได้นะ โอ้ไปโดนซ้ายครับ อ๋อมาขวามาโดนแข้งซ้ายครับ ซ้ายกับขวานะครับใครออกก่อนก็ถือว่าได้เปรียบครับเอาถีบเข้ามา เพชรน้ำหนึ่ง โดนช้าโดนถีบครับ ต้องเร็วกว่านั้นครับต้องเร็วกว่านั้นทางด้านของเพชรน้ำหนึ่งนะ เข้ามาตีได้หรือเปล่าไปเกี่ยวเชือกครับ ดึงไม่ไปครับพอดึงไม่ไปนี่ดันเข้าเชือกอ๋อแทงได้เม็ดหนึ่งเบาๆทีมเชียร์จาก โน่นล่ะครับ ฝั่ง โอ้บัวเชษนะฮะโดยบัวสดเมืองบัวเชษแต่ว่าคุณวิรยุทธ์ของเงิน น้ำเงินในบุญทองสุขหนุนนะฮะ ตี ก็ดูว่า ยังไม่ได้นะ ยังตีไม่ได้ครับชุดนี้นะ แต่เดินดีครับทางด้านของเพชรน้ำหนึ่งเดินเข้าไปเจอแข้งซ้ายอยู่ครับ ช้าครับ เริ่มช้าเอาไปเกี่ยวเชือกอีก โอ้ล็อกแน่นๆครับตัวล็อกโอ้ ครับพอล็อกได้นี่ครับด้านของเพชรน้ำหนึ่งเนี่ยขวางหน้าครับใช้ ครับแขนขวาเนี่ย ครับแขนซ้ายเนี่ยป้ายหน้าของเพชรบ้านดอนนะ เพชรหนึ่งเดินอ้าว หักล้มลงไปบ้างนะ เร็วกว่านั้นนะ โอ้เข้ามาโดน อ้าว เริ่มดีขึ้นนะอ้าวตีได้คืนครับ ช่วงยก3นะ ขยับเข้าไปเอาโดนแข้งอีก เตะแล้วคานะเตะเท้าลูกนี้คาไม่อยู่นะ โม
นี่ก็พร้อมท่านผู้จัดการสำริดบุญมี
โอ้ครับทีมใหญ่นะครับก็อย่าลืมนะครับกับแฟนๆนักมวยพลาดโดยประการทั้งปวงนะ ครับวันที่3นะถนนทุกสายครับมุ่งตรงสู่กับหน้าโรงงานถนนลพบุรีไปดูศึกใหญ่ ในวันนั้นนี่ โอ้ใครที่ ชอบมวยต่างศึกต่างสายครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของศึกเกียรติเพชรยินดีกิจเมืองนนท์กลุ่มพลังใหม่ครับวันนั้นก็ มากันเพียบนะอย่างบนเวทีก็เกมนี้ยังไม่หยุดนะ เอาละ กล้ามอยู่หรือเปล่าครับมีคำถามนะครับว่ากล้ามอยู่หรือเปล่า แต่ทางด้านของ ฝั่ง เพชรน้ำหนึ่งเนี่ยไปโดนนับนะ มาดูว่าเริ่มไล่แซงขึ้นมา ดูว่า เพชรบ้านดอนนะ โอ้ยเข้ามาโดนอ้าวไล่แขนสู้ครับตีได้ไหมเพชรน้ำหนึ่ง ก็ดูว่า อยาก อ้าวหลุดออกจากโอ้กรรมการครับ ดันเข้ามา ดันเข้ามาครับดันเข้ามา โอ้ยังดีครับกิติศักดิ์ศรีแก้วครับ เซฟไว้ทันนะฮะ ยกสี่เริ่มบิดเริ่มเบียด ดูครับ ได้แข้งซ้ายทีเดียวก็ถึงตัวครับด้านของเพชรน้ำหนึ่งนะครับ ดูครับดูนี่ ต้องยอมรับว่าความพยายามของเพชรน้ำหนึ่งนะ โดนเลยครับโดนแข้งซ้ายนะฮะเอาตี แข็งใจสู้เลยครับแข็งใจสู้เอาแทงไปนี่น่าเกลียดเหมือนกันนะฮะยกที่5ยกสุดท้ายครับ กุหลาบเข็มกับเพชรใหม่ครับเร็วด้วยนะกุหลาบเข็มกับเพชรใหม่นะ
ทำเวลาด้วยครับ นะครับ กรรมการกิตติศักดิ์ศรีแก้วนะฮะเดินไปที่กรรมการท่านสุดท้ายชูไปที่ฝ่ายน้ำเงินครับแม่
ลูกนับครับค้ำไปนะ
ได้ลูกนับ